สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าครับกลับมาอีกแล้วเรายังอยู่กับนี่ครับหลั่งเลือดสะท้านภพครับฉบับปรับปรุงใหม่นะครับเป็นฉบับย่อการเขียนของโกเล้งและงานแปลของท่านนนพรัตน์เช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราถึงตอนที่ว่าเซียวลุ้ยได้รักษาอาการอยู่ในบ้านของตังช้างเอี่ยมแล้วก็มีอาการดีขึ้นนะครับตังช้างเอี่ยมก็เลยขับไล่เซียวลุ้ยให้กลับไปต่อกันตรงนั้นครับเซียวลุ้ยเนี่ยพอถึงยามรุ่งสางก็ตื่นขึ้นมาครับว่าวันนี้คงต้องไปจากที่นี่จริงๆแล้วพลันได้กลิ่นข้าวต้มลอยมาตามลมจึงเดินออกไปที่ครัวครับเห็นตังช้างเอี่ยมทำครัวอยู่ก็เลยถามไปว่าอ้าวติงติงล่ะสตรีนางนั้นหันหน้ามาถามว่าท่านพูดกับใครเซียวลุ้ยตกตะลึงเพราะนอกจากเสื้อผ้าจะเป็นชุดขาวที่คล้ายของตังช้างเอี่ยมแล้วใบหน้ากลับอัปลักษณ์อย่างยิ่งสตรีนางนั้นบอกว่านี่เป็นบ้านของข้าแต่ก่อนนี้ไม่รู้นะว่าเป็นบ้านของใครแต่ถึงอย่างไรข้าก็ทำกับข้าวขึ้นมาแล้วจะทานข้าวด้วยกันก่อนไหมล่ะบนโต๊ะมีกับข้าวอยู่หลายอย่างครับเสี่ยวลุยก็ไม่เกรงใจนะครับพุยข้าวไปอยู่หลายชามทีเดียวนางจึงเอ่ยว่ากินข้าวคนอื่นแล้วเนี่ยท่านก็ต้องทำงานให้นะเสี่ยวลุยก็ถามว่าจะให้ทำงานอะไรนางก็เลยถามว่าท่านมีความพิเศษยังไงเสี่ยวลุยก็บอกว่าอืมเราพิเศษตรงที่ว่าเรารับดาบได้นางก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าท่านรับดาบได้ก็แสดงว่าท่านก็ต้องฆ่าคนได้งั้นท่านไปฆ่าคนในฆ่าสองคนแล้วกันเสี่ยวลุยปฏิเสธครับว่าไม่ทำนางก็เลยบอกว่าที่ท่านกินไปเนี่ยมียาพิษอยู่ด้วยนะเสี่ยวลุยกลับไม่สนใจครับกลับไปนอนในห้องดังเดิมเสี่ยวลุยนอนทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งตอนที่ขบวนการลังผึ้งอเวจีมาบุกที่บ้านหรือแม้กระทั่งตอนมือสังหารพิรุณโลหิตใช้กระบี่มาขวางคอตนเจ้าแห่งความตายทั้งห้าตนก็ถูกกระหน่ำแทงตั้งหลายแผลก็ยังไม่ตายแต่กลับต้องมาตายเพราะยาพิษในกับข้าวเนี่ยนับว่าน่าขันสิ้นดีทั้งมีชายฉกรรจ์หลายคนแบกโลงศพเข้ามาวางไว้ข้างเตียงของเสี่ยวลุยสองใบด้วยกันสตรีนางนั้นเดินเข้ามาบอกให้เสี่ยวลุยลงไปนอนในโลงใบหนึ่งเพื่อเวลาที่เสี่ยวลุยตายแล้วจะได้ไม่ต้องมีคนมาอุ้มศพไปใส่โลงอีกเสี่ยวลุยก็ลุกจากเตียงแล้วลงไปนอนในโลงศพนั้นจริงๆนางก็เลยลงมานอนในโลงศพอีกใบด้านข้างที่เตรียมมาบอกว่าข้าเตรียมกินยาฆ่าตัวตายก่อนเพราะว่าท่านนี่แหละไม่ยอมไปสังหารสองคนนั้นให้ข้าถือว่าข้าตายเพราะท่านทีเดียวเนื่องด้วยถ้ามันพบข้าเนี่ยข้าคงถูกสับเป็นร้อยชิ้นพันชิ้นเป็นแน่ข้ามาที่นี่หวังที่จะพบกับตังช้างเอี่ยมเพื่อให้นางช่วยข้าแต่นางกลับไม่อยู่งานนี้ข้าก็เลยอยากให้ท่านเนี่ยรับปากแทนท่านก็ดันไม่ยินยอมซะอีกดังนั้นข้าก็ได้ตายแต่ที่นี่เท่านั้นแล้วทั้งคู่ก็นอนในโลงศพไม่ได้พูดจากันอีกเสี่ยวลุยหลับตาลงได้ยินแต่เสียงหายใจของตนเองก็รู้สึกแปลกใจจึงลุกขึ้นมองที่โลงด้านข้างปรากฏว่าไม่เห็นร่างของหญิงชุดขาวนั่นแล้วแต่ตนเอง กลับยังไม่รู้สึกว่าเป็นอะไรหนำซ้ำตอนนี้ก็ยังมีเรื่องที่คิดจะทำอยู่ที่ตรอกราชสีห์ในเมืองหลวงเจ้าน้อยเดินออกมาจากสำนักคุ้มกันภัยของเล้งสีเอี้ยก้าวขึ้นรถม้าภายในรถม้าหญิงชุดขาวในโลงศพนั่งรออยู่ภายในรถม้านางถามว่าพบเล้งสีเอี้ยแล้วใช่ไหมเจ้าน้อยพยักหน้าสีหน้าคุ้นคิดเคร่งเครียดถามนางว่าทำไมท่านถึงไม่ยอมฆ่าเสี่ยวลุ้ยนางตอบว่าก็เป็นเพราะท่านถ้าท่านชอบเสียงเสียงจริงเสี่ยวลุ้ยผู้นี้จะตายไม่ได้ตามที่กิมชวงบอกไว้แล้วไงว่าในหัวใจของเสียงเสียงมีแต่เสี่ยวลุ้ยเท่านั้นที่เสียงเสียงอยู่กับท่านเพียงเพราะต้องการประชดเสี่ยวลุ้ยเท่านั้นหลังจากที่เจ้าน้อยเนี่ยรับปากที่จะแต่งงานกับเสียงเสียงแล้วเจ้าน้อยย่อมสืบหาที่มาที่ไปของนางอย่างแน่นอนคนแรกที่ต้องไปหาย่อมเป็นกิมชวงและเล้งสีเอี้ยข้อมูลที่ได้มาก็คือว่าเป็นคนธรรมดาผู้หนึ่งที่เป็นลูกผู้ชายธรรมดาผู้หนึ่งไหนเลยจะสู้เจ้าน้อยอย่างตนได้แต่เหตุไฉนผู้คนกลับให้ความสนใจต่อตัวเสี่ยวลุ้ยเป็นอย่างยิ่งขณะที่หญิงชุดขาวเบื้องหน้าที่มีฉายาว่ากวนอิมหน้าเย็นเป็นมือสังหารที่สามารถจะสังหารเสี่ยวลุ้ยได้ยังไม่ยินยอมฆ่าเพียงเห็นว่ามันเป็นลูกผู้ชายผู้หนึ่งเจ้าน้อยบัดนี้พบศัตรูผู้หนึ่งที่เป็นศัตรูหัวใจยามดึกในสำนักคุ้มกันภัยเล้งสีเอี้ยให้พ่อบ้านจัดแจงเงินทองแจกจ่ายแก่เหล่าผู้คุ้มกันเพื่อให้กลับบ้านเพราะกำลังจะมีภัยมาจากสำนักพิรุณโลหิตพ่อบ้านรายงานว่านอกจากลูกน้องคนที่มีครอบครัวแล้วคนที่เหลือทั้งหมดยินดีที่จะปกป้องสำนักแห่งนี้เล้งสีเอี้ยซาบซึ้งในน้ำใจความภักดีของพวกมันเป็นอย่างยิ่งเล้งสีเอี้ยกล่าวกับเอาเอี้ยงกิบว่าครั้งนี้มีเราสองคนเป็นกำลังหลักของสำนักเพราะมือดีที่เหลืออีกสองสามคนถูกส่งออกไปทำงานไม่น่าจะกลับมาช่วยทันแล้วก็มีเสียงล่ำร้องจากภายนอกเล้งสีเอี้ยหยิบทวนขึ้นเอ่ยว่าพวกมันมาแล้วเอาเอี้ยงกิบตะปบแส้คู่มือกระโดดออกไปทันทีผู้บุกลุกสองคนเป็นล่มยมบาลและดาบพระยมที่รอดชีวิตไปในคราวก่อนทั้งสองฝ่ายจึงเข้าต่อสู้กันในคราวที่แล้วเอาเอี้ยงกิบต่อสู้กับดาบพระยมและเล้งสีเอี้ยก็ต่อสู้กับล่มยมบาลคราวนี้ก็เป็นแบบนั้นเช่นกันเล้งสีเอี้ยบอกว่าเจ้าสองคนไม่พอมือพวกเราหรอกเรียกผู้ที่ซ่อนอยู่ออกมาพร้อมกันจะดีกว่ามีเงาดำโผล่เข้ามา ศาสตร์อาวุธลับถูกเหล่าผู้คนในสำนักคุ้มกันภัยล้มตายไปหลายคนเหลงสีเอี้ยรีบตวาดว่าเป็นเหรียญทองฆ่าชีวิตนั่งเก่งเลี้ยงเหรอใช้เกาทันลับทำร้ายคนไม่นับว่าเป็นฝีมือที่แท้จริงหรอกนะแล้วก็จ้วงแทงทวนออกอย่างสุดกำลังพันมีกระแสลมวูบมาที่เบื้องหน้าเห็นทรายละเอียดกำหนึ่งสาดซัดมาคนผู้นี้กลับเป็นหัดทรายพิษงุ่ยขีที่มีชื่อเสียงคู่กับเหรียญทองฆ่าชีวิตกว่าเล้งสีเอี้ยจะรู้ตัวก็ถูกทรายพิษที่ใบหน้าเขาแล้วรู้สึกเจ็บแสบไปทั่วใบหน้าหงายล่างล่วงตกจากหลังคาทันทีเอาเอียงกิบหันไปเพราะความเป็นห่วงจึงถูกดาบพระยมฟันมือขวาที่ถือแส้ขาดสะบั้นเสมอข้อโผเข้าไปรับร่างของเล้งสีเอี้ยที่ล่วงลงมาคนทั้งหมดแยกย้ายกันสังหารผู้คนของสำนักคุ้มกันภัยทั้งด้านนอกและด้านในล่มยมบาลพุ่งเข้าหาเล้งสีเอี้ยและเอาเอียงกิบยกล่มฟาดใส่คนทั้งสองในความเป็นตายนั้นมีคนพุ่งตัวเข้าชนร่างของล่มยมบาลกลับเป็นเสี่ยวลุยล่มยมบาลเมื่อเห็นถนัดตาตะโกนบอกพวกพ้องว่ามันคือเล้งโง่เหรียญทองฆ่าชีวิตและหัดทรายพิษร่วมมือกับล่มยมบาลตรึงออกเป็นสามมุมล้อมเสี่ยวลุยไว้ขณะที่หัดทรายพิษคิดลงมือกลับยกมือปิดหน้าล้มดิ้นกับพื้นร้องว่าตาของข้าตาของข้าที่แท้เป็นกวนอิมหน้าเย็นโผล่เข้ามาช่วยเหลือเสี่ยวลุยเสี่ยวลุยหันไปถามว่าทำไมนางขยับปากกำลังจะตอบแต่ล่มยมบาลฉวยโอกาสโจมตีนางทีเผลอแต่กวนอิมหน้าเย็นเพียงดีดนิ้วเข็มพิษก็พุ่งตรงเข้าสู่ดวงตาของมันล้มลงร้องเช่นเดียวกับหัดทรายพิษเหรียญทองฆ่าชีวิตเอ่ยปากกวนอิมหน้าเย็นเหรอนางตอบว่าสายตาไม่เลวดาบพระยมที่ฆ่าฟันผู้คนอยู่ภายในได้ยินเสียงร้องจากภายนอกออกมาจึงกระโดดเข้าฟันใส่กวนอิมหน้าเย็นแต่เสี่ยวลุยไวกว่าคราวนี้มันไม่ได้ใช้ร่างกายเข้ารับดาบแต่กางแขนเข้าลัดลำตัวของดาบพระยมไว้ลัดจนมันสิ้นสติไปเหรียญทองฆ่าชีวิตซัดเหรียญทองสิบเหรียญใส่กวนอิมหน้าเย็นถูกเสี่ยวลุยโยนร่างของดาบพระยมเข้าหาเหรียญทองนั่นทำให้ดาบพระยมตายในขณะที่สลบอยู่นับว่ารวบลัดหมดจบง่ายดายที่สุดเมื่อลงมือพลาดเหรียญทองฆ่าชีวิตกระโจนหนีแต่กวนอิมหน้าเย็นซัดเข็มพิษกลุ่มหนึ่งใส่ร่างของมันร่างของมันล่วงลงขาดใจตายกวนอิมหน้าเย็นคิดจากไปเสี่ยวลุยถามว่าเหตุใดจึงมาช่วยกวนอิมหน้าเย็นตอบไปว่าท่านจะตายไม่ได้แล้วก็พลิ้วกายออกนอกตึกโดยมีเจ้าน้อยยืนรออยู่ภายนอกนางถามว่าทำไมต้องช่วยมันเจ้าน้อยตอบว่าเพราะมันเป็นศัตรูหัวใจของเรามันจะตายไม่ได้เจ้าน้อยผู้นี้ถือดีมีศักดิ์ศรีคิดจะต่อสู้กับเสี่ยวลุยอย่างสมศักดิ์ศรีด้วยตนเองภายในสำนักคุ้มกันภัยซากศพ ยี่สิบสามสิบศพนอนตายกันเกลื่อนเหลือที่มีชีวิตอยู่เพียงไม่กี่คนเล้งสีเอี้ยถูกพิษทรายซึมเข้าไปหายใจรวยลินเอาเอียงกิบมือขาดข้างหนึ่งเสี่ยวลุยนั่งลงข้างเล้งสีเอี้ยล่ำไห้ว่าพี่ใหญ่ข้ามาช้าเกินไปเล้งสีเอี้ยฝืนยิ้มกล่าวว่ามีใจที่มาก็ดีแล้วแต่เราไม่ใช่สหายกันไม่ใช่เหรอเสี่ยวลุยตอบว่าพวกเราไม่ใช่สหายกันท่านคือเล้งสีข้าคือเล้งโง่เล้งสีเอี้ยหัวเราะถูกต้องถูกต้องพี่น้องที่ดีแล้วเสียงหัวเราะก็ขาดห่วงไปเสี่ยวลุยกอดซากศพล่ำไห้ร้องพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่จนเอาเอี้ยงกิจกล่าวว่านายท่านคบค้ากับท่านนับว่าดูไม่ผิดจริงๆนายท่านรอให้ท่านมาเพื่อบอกให้ท่านไปพบกับคนผู้หนึ่งเสี่ยวลุยถามว่าไปพบใครเซียงเซียงเหรอเอาเอียงกิจบอกว่าเป็นเจ้าน้อยและผู้หญิงคนที่มาเมื่อครู่นายท่านต้องการให้ท่านไปพบเจ้าน้อยไม่รู้ทำไมแต่ท่านต้องไปให้ได้หลังจากจัดการเรื่องราวในสำนักอยู่พักหนึ่งเสี่ยวลุยจึงยังไม่ได้ไปพบกับเจ้าน้อยจนสองวันผ่านไปเจ้าน้อยต้องส่งเทียบเชิญมาเอาเอียงกิจจึงอาสาว่าข้าจะติดตามท่านไปด้วยตอนแรกเสี่ยวลุยคิดว่าเจ้าน้อยน่าจะเป็นคนที่เจ้ายศเจ้าอย่างถือตัวไม่คาดคิดว่าตัวจริงจะวางตัวเป็นกันเองและไม่ถือตัวเช่นนี้หลังจากดื่มกันไปสามรอบเจ้าน้อยก็เอ่ยชักชวนให้เสี่ยวลุยพักอยู่อีกสองสามวันเพราะว่าในสองวันนี้เจ้าน้อยจะแต่งงานเอาเอียงกิบเอ่ยปากแทนว่าอาจจะไม่ได้นะเพราะว่าเสี่ยวลุยเนี่ยจะต้องไปติดตามหาคนผู้หนึ่งเจ้าน้อยก็ถามว่าจะไปเนี่ยมีเบาะแสแล้วเหรอแต่ถ้ายังไม่มีเบาะแสน่ะอยู่พักที่นี่ไปก่อนก็ได้นะเจ้าน้อยกำลังวางแผนเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างในวังเจ้าตกแต่งประดับประดาเป็นงานมงคลคืนนี้เจ้าน้อยถามเสียงเสียงว่าถ้าท่านพบเสี่ยวลุยท่านจะทำอย่างไรเสียงเสียงตอบว่าข้าก็จะถือว่าข้าเนี่ยไม่รู้จักมันพอถึงยามค่ำขณะงานเลี้ยงกำลังดำเนินไปเสี่ยวลุยไม่รู้จักชาวยุทธที่มาร่วมงานเลยเหล่าชาวยุทธก็มากหน้าหลายตาเอาเอียงกิบก็กลับไปแล้วเพราะว่าไม่อยากจะตอบคำถามที่ชาวยุทธต้องถามแน่ว่าสำนักคุ้มกันภัยเนี่ยล่มสลายไปได้อย่างไรอยู่ๆก็มีบ่าวรับใช้ผู้หนึ่งเดินเข้ามาบอกเสี่ยวลุยว่าเจ้าน้อยให้ไปพบที่ตึกด้านหลังเสี่ยวลุยก็เดินตามไปแล้วบ่าวก็ให้เสี่ยวลุยเข้าไปรอคอยในห้องกลับพบว่าในห้องเป็นห้องส่งตัวและหญิงสาวใส่ชุดแดงนั่งรออยู่กลับเป็นเซียงเซียงเสี่ยวลุยนึกได้ว่าหรือเซียงเซียงจะเป็นเจ้าสาวของเจ้าน้อยเสี่ยวลุยลองเรียกเซียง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 เอ่ยปากได้แค่ว่าท่านแล้วนางก็ก้มศีรษะลงน้ำตาไหลออกมาเสียงกระแอมของเจ้าน้อยดังที่เบื้องหลังกล่าวว่าใช่นางคนที่ท่านต้องการหาหรือไม่ตอนนี้ได้พบนางแล้วท่านคิดจะกล่าวอะไรหน่อย ไหมเสี่ยวลุยหันกายหมายจากไปเสียงเสียงลุกขึ้นถามว่าทำไมท่านต้องเถาะหาข้าอีกเสี่ยวลุยกล่าวช้าๆว่าข้าเพียงอยากจะบอกท่านว่าหากวันนั้นท่านไม่จากไปจะถูกสังหารเช่นเดียวกับตระกูลของข้านั่นหมายความว่าที่แล้วมาเสี่ยวลุยขับไล่นางเพียงต้องการให้นางและลูกปลอดภัยเสี่ยวลุยก้าวเท้าเดินต่อเจ้าน้อยเอ่ยว่าถ้าเราพบกันก่อนไม่แน่เราอาจจะเป็นสหายกันก็ได้เสี่ยวลุยตอบว่าเรามีสหายเพียงคนเดียวคือเล้งสีเอียนอกนั้นข้าไม่มีคุณค่าผู้ควรเป็นสหายของผู้ใดเจ้าน้อยตอบว่าถ้าชีวิตท่านไม่มีคุณค่างั้นที่เราส่งกวนอิมหน้าเย็นไปช่วยท่านที่สำนักคุ้มกันภัยก็ไร้ประโยชน์นะสิเสี่ยวลุยฝืนยิ้มบอกว่าน่าประหลาดแท้ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แต่กลับมีคนไม่อยากให้ข้าตายเสียงเสียงกล่าวอย่างขุ่นแค้นว่างั้นท่านก็ไปตายซะเถอะเสี่ยวลุยไม่กล่าวอะไรหันกายเดินจากไปเจ้าน้อยติดตามมาจนถึงระเบียงทางเดินคว้าหัวไหล่เสี่ยวลุยไว้กล่าวว่าท่านจากไปแบบนี้ไม่ได้ถ้าชีวิตของท่านไม่มีค่าก็ทิ้งมันไว้ที่นี่เถอะพลันชักมีดสั้นแทงเข้าที่ชายโครงด้านหลังของเสี่ยวลุยแต่เสี่ยวลุยหลบทันถูกกรีดเป็นบาดแผลโลหิตสายหนึ่งเจ้าน้อยตวาดว่าไหนบอกว่าไม่กลัวตายจะหนีไปทำไมเสี่ยวลุยตอบว่าข้าไม่คิดตายในมือท่านและไม่คิดจะฆ่าท่านด้วยเจ้าน้อยบอกว่าคืนนี้เราต้องการพิสูจน์ว่าถ้าพวกท่านได้พบหน้ากันจะเป็นเช่นไรตอนนี้รู้แล้วว่าถ้าท่านอยู่นางจะไม่ลืมท่านแต่ถ้าท่านตายนางจะเป็นของข้าอย่างสิ้นเชิงเพราะเรารักนางจนหมดใจเสี่ยวลุยตอบว่างั้นท่านลงมือเถอะเจ้าน้อยโถมแทงมีดออกสุดแรงโดยเข้าใจว่าเสี่ยวลุยจะหลบแต่เสี่ยวลุยกลับยืนนิ่งทำให้มีดสั้นปักทรวงอกด้านซ้ายของเสี่ยวลุยจนมิดด้ามเมื่อกระชากมีดออกโลหิตพูดออกจากทรวงอกดุจน้ำพุเจ้าน้อยตะลึงลานถามว่าทำไมท่านไม่กลัวตายจริงๆเหรอเสี่ยวลุยตอบว่าสามารถมีชีวิตจนมาถึงตอนนี้ก็นับว่าปาฏิหาริย์มากแล้วเจ้าน้อยจะแทงมีดที่สองพันมีเสียงเสียงเสียงร้องว่าอย่าได้ฆ่ามันเสียงเสียงวิ่งตรงเข้ามาน้ำตาเนืองนองร้องว่าขอท่านปลดปล่อยมันไปเสียงเสียงบอกว่าข้าปกปิดท่านไว้ข้าตั้งครรภ์กับมันเจ้าน้อยถามว่าเอ้าทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้เสียงเสียงก้มหน้าไหลวาจาจะกล่าวเจ้าน้อยเกิดความท้อแท้อะไรลังมีดสั้นกลับมาเอ่ยว่าเราเข้าใจแล้วเราควรเชื่อคำพูดของกิมชวงว่าท่านรักเพียงแต่เสี่ยวลุยเท่านั้นแล้วก็กล่าวกับเสี่ยวลุยว่าท่านนำเสียงเสียงไปได้แล้วพานางออกประตูหลังไปเจ้าน้อยใช้สายตาส่งคนทั้งสองเดินออกไปด้านหลังกวนอิมหน้าเย็นส่งเสียงว่าท่านเชื่อแล้วล่ะสิท่านปลดปล่อยนางออกไป แล้วงานแต่งงานคืนนี้ล่ะเจ้าน้อยกล่าวว่าพิธีย่อมต้องดำเนินต่อไปเจ้าสาวก็คือท่านกวนอิมหน้าเย็นตกใจบอกว่าข้าเนี่ยนะเจ้าน้อยตอบว่าเจ้าสาวมีผ้าปิดหน้าไว้ใครจะรู้ว่าเป็นใครหรือท่านติว่าตัวเองขี้ริ้วเกินไปภรรยาของเจ้าน้อยถ้าไม่สักคลานที่สุดก็ต้องขี้ริ้วที่สุดแล้วมันก็หัวเราะออกมากวนอิมหน้าเย็นไม่เคยหน้าแดงเช่นนี้มาก่อนใบหน้าของนางพลันมีรอยยิ้มไม่ว่าจะขี้ริ้วเพียงไหนพริบตาที่นางยิ้มในสายตาของเจ้าน้อยนางก็พลันงดงามขึ้นมากเลยครับเหล่าซือขอเล่ากับหลั่งเลือดสะท้านภพได้จบลงตรงนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าเป็นฉบับปรับปรุงใหม่นะครับที่ตัดทอนออกมาจบจากเรื่องนี้แล้วจะเป็นเรื่องอะไรก็มาติดตามกันในครั้งหน้านะครับแต่อย่าลืมครับการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญาจบเรื่องแล้วก็ไปติดตามหามาอ่านกันนะครับเพื่อความสนุกสำหรับตอนนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับขอบคุณมากครับ